ปลาหมึกอยู่ไหนอะ
ตายแล้ว
เอาเราจะให้ถ่ายอะไร
เฮ้ยเธอเราจะลงเหรอดาบยังไม่ได้เอามาเลยนะตายนะ creeper นะ
เว้อเอาอย่าง
เฮ้ย โอ้ยตกใจแทบช็อกยิ่งกว่า jump scare อีก สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Minecraft เอาตัวรอดใน หนึ่งจุดสิบเก้า กับผมไปครับ
บีค่ะ
และวันนี้เราก็อยู่กับตอนที่สองแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ชอบมากๆเลยนะฮะเราก็คิดถึงกับการทำแนวเซิร์ฟเวอร์แบบนี้มากๆเลยฮะเมื่อครั้งที่แล้วหัวหน้าหมู่บ้านเขาบอกว่าให้เราทำกำแพงด้วยนี่ให้เราแบบปกป้องบ้านใช่ไหมแต่เรายังทำไม่สำเร็จเลยนี่ใช่ไหม
ทำกำแพงอย่างนั้นเหรอ
อาจจะกินแค่รั้วพอว่าให้แบบให้กันซอมบี้เข้ามาไม่ได้อะไรเงี้ย
เขาไม่มีตังค์ขนาดนั้นหรอกนะ
ถ้าเราจะทำกำแพงเราจะทำแบบไหนดีอะ อ่ะหวัดดี เฮ้ยเธอเอาอีกแล้ว
ไปปะเดี๋ยวทำ
อ่ะเน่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 ฉันฉันมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะอยากฟังไหม
อืม อ่ะว่ามา
คือว่าเอ่อครั้งที่แล้วเนี่ยพวกเธอมาถามฉันเรื่องสิ่งใหม่ๆที่เกิดจากโลกนี้ใช่ไหมฉันจะบอกว่าตอนเนี้ยมันมีเมืองนึงนะอยู่ใต้โลกของเราอ่ะมันน่ากลัวมากๆแล้วที่นั่นน่ะก็เป็นเมืองที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนฉันจะบอกว่ามันน่ากลัวกว่านรกอีกนะ
นรกเหรอ อือฮึ
นี่ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
อืม
นี่น่าจะบอกให้นะว่าโลกนั้นเนี่ย มันมี monster แปลกๆโผล่เข้ามาด้วย monster แปลกๆเลยฮะ มันน่ากลัวกว่ามังกรไหมฮะ จะถามว่าน่ากลัวกับมังกรไหมเหรอมันก็เกือบจะพอๆกันเลยนะความน่ากลัวของมันทั้งสองตัวนะที่นั่นเนี่ยนะมีทั้งสมบัติมีของมีค่าลึกลับมากมายให้พวกนายได้ค้นหาด้วยนะแล้วแล้วแล้วถ้าเกิดว่าผมจะไปเนี่ยมันมันควรไปเลยไหมอะฮะฉันแนะนำว่าอย่าพึ่งนะเพราะว่ามันอันตรายโคตรๆเลยละที่นั่นนะเฮ้ย
นี่ถ้าถ้าเราสร้างกำแพงแบบนี้ดีไหม
ฮะ อืมกำแพงหินก็น่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะแต่ทรัพยากรเราพอเหรอ
แล้วจะเอาอะไร
เราลงเหมืองก่อนไหม
ใช่
ไปลงไปหาแร่กันดีกว่าฮะวันนี้เราจะหาแร่เหล็กเป็นวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดนะครับตอนนี้อยากได้อุปกรณ์เหล็กมาใช้แล้วฮะตามมาตามมาตามมา
ไปไปไป
เหมืองนี้เขาว่าแบบสำรวจมาแบบ สามสี่ กว่าปีแล้วล่ะที่เนี่ยก็คือแบบใช้เวลาขุดเยอะเขารู้เยอะทุกซอกทุกมุมเนี่ย
อือหือ อ่ะงั้นเชิญเลย
มันจะตรงนี้มันตันแล้วมันจะตันแค่ตรงนี้แหละ เป็นไง
อ๋อเหรอ
ใช่ทุกซอกทุกมุมเขารู้หมดอ่ะ
เอ้า
โอ้ยพลั่วเขาแตกอ่ะเขาไม่มีพลั่วแล้วลืมหยิบมา
นี่เขามีพวกไม้อยู่
<laughs> พลั่วไม้มันมันไม่ค่อยด
จอบจีอบไม่ใช่พวก
มันไม่ค่อยดีอะดิ
มันก็ใช้ได้ใช้ใช้ไปก่อน
มันช้า เฮ้ยนี่หินอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรครับ smooth basalt อ๋อบาซอลเฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรม่วงๆอ่ะ เธออะไรอ่ะไม่ค่อยเห็นอ่ะ
มันชื่อว่าอะไรอ่ะชื่อของบล็อกนี้ก็คือว่า Amethyst บล็อก Amethyst เหรอฮะน่าจะเป็นบล็อกใหม่นะครับเดี๋ยวลองไปถามลุงบนก็ได้เผื่อลุงเขาช่วยได้นะว้าว
อุ้ยคริสตัลเหรอ
น่าจะเป็นคริสตัลหรือเปล่าฮะ
โอ้เวอร์ชันใหม่เป็นแบบนี้เหรอเนี่ย
ไหนดูซินี่ก้อนอะไรปึ๊บ ได้เป็น amethyst shard มาครับ
อุ้ยเจอ iron แล้ว
จะบอกว่าในเวอร์ชันใหม่ในหน้าตา iron ก็เปลี่ยนไปนะ แต่มันเปลี่ยนไปตั้งแต่เวอร์ชันเก่าๆนู่นเลยนะ หนึ่งจุดสิบแปดนั่นนะ
ไม่เห็นเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนไปแล้ว แล้วมันกลายเป็นแบบ เป็นแบบเอ่อ iron ดิบแล้วครับ
อ๋อเป็นก้อนเหรอ
ใช่ใช่อืม ไม่แน่นะ ตรงนี้อาจจะเป็นจุด spawn ก็ได้ครับ จุด spawn ไอเนี้ย
สปาวอะไรอ่ะ
amethyst shard เนี่ย ของใหม่เนี่ย
อุ้ยมาดูสิเจอทอง
ไหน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 
ทางนี้
อุ้ย y ลบห้าแล้วปกติลบปกติอยู่ที่ศูนย์นะเนี่ย อันนี้ลบห้าเลย
เอาเหรอ
ใช่
เนี่ยทองแต่ทำไมอันนี้มันแปลก
มันเป็นนี่ไง มันเป็นหินแบบที่อยู่ใต้ลึกไง เนี่ย
ๆอ๋อ
อยากรู้เดี๋ยวไปถามลุงบนเอาตอนนี้
ถามลุงตลอดเลยลุงก็ตอบไม่รู้ไม่รู้ตลอดเลยนะแน่ใจนะจะไปถามลุงอ่ะ
เขาก็ตอบได้ตลอดนะ อุ้ย
ลุงคนเดียวกันเปล่า
คนเดียวกัน
ฮะ
คนเดียวกัน <laughs> เฮ้ย คนละคน คนละคนแล้วล่ะ
ลงไปอีกเฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมขุดไปขุดไปก่อนขุดไปก่อน
อุ๊ย
เพราะนี่ทางขวาเนี่ย
เธออยากให้เขาอยากได้ที่ขุด iron ไหมเขาเผาให้
มีความรู้สึกว่าหินข้างล่างนี้ขุดยากกว่าด้วยนะเนี่ย เฮ้ย เสียงเริ่มใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ฮึบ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
เออเขาเอาที่ขุด iron มาให้อะ
เนี่ย นั่นนึง
เธอเธอเธอ
โยนมาโยนมา
อะ <laughs>
เธอ แล้วคือที่โยนมันมีตั้งเยอะตั้งแยะ
อะเอ้าไม่เอาอ่ะ
มันจะเอาได้ยังไงเธอก็ขึ้นมาสิปวดหัวเลย
เอ้ยได้ยินจริงด้วย
ใช่ดิซอมบี้ใกล้มากเลยอ่ะ
น่าจะหลายตัวด้วย
ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนี่ย
น่าจะหลายตัว
รู้สึกมันไกลขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
แล้วก็ละเลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาหน่อยเฮ้อ
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เธอฟังได้ยังไงอ่ะ ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอนเขาหูสัมผัสดี
โอเคโอ้ย iron iron โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นทางขวามีทางไปด้วยครับ
เขาอยากได้ที่ขุด iron แบบเธอบ้างจัง
อ้าวเธอไม่มีเหรอ
ไม่มี
อ้าวเธอทำให้เขาเธอไม่มีใช้เขามี iron เพียบไปนะยี่สิบเจ็ดก้อนอะ
อ้าวมุบมิบอ่ะ
ไม่ได้มีก็เธอไม่ถามอ่ะเฮ้ยเธอเราจะลงเหรอดาบยังไม่ได้เอามาเลยนะ ตายนะ creeper นะ
เออเอาอย่างเธอแค่ creeper เราเล่นมันตั้งเท่าไหร่แล้ว
อ่าโอเคโอเค
ถูกไหม
โอเคโอเค แต่มีทางลงอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ แต่ไม่ได้เอาอาวุธมาเลยอ่ะ
งั้นไปอีกฝั่ง
มี monster อะดิมี
กลัวเหรอ
monster
จะไปเผาให้เผาให้แป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ
เอ๊ะเราข้ามไปได้ไงอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
อ๋อ เรารีบขุดพอเราเจอแล้วเราก็ตื่นเต้นกับอันอื่น
ใช่เหรอเรามาทางนี้เหรอ
ใช่
ว้าว
อุ้ยคริสตัลเหรอ
น่าจะเป็นคริสตัลหรือเปล่าฮะ
โอ้เวอร์ชันใหม่เป็นแบบนี้เหรอเนี่ย เออ
เฮ้ยอุ้ย diamond เม็ดแรกถ่ายรูปดิยืนถ่ายรูปแอคท่าแอคท่าแชะเจอ diamond แล้วพูดด้วยพูดด้วย
เชะ
อุ้ย diamond
ขุดขุดสิอย่ามัวแต่ดีใจ
ใช้ที่ขุดอะไรอะ
ขุด iron ไง
เหรอหินได้ไหม
ไม่ได้
ไม้ได้ไหม
iron เลย ได้ ขุดก็ขุดไป
<laughs> โอเคกี่อันเนี่ย
ดูถามเป็นเด็กเลย
โอ้ยก้อนหนึ่ง มีก้อนเดียวเองเหรอ โอ้น่าเสียดายอ่ะไปเดี๋ยวได้รอดพอสมควรแล้วเดี๋ยวกลับไปทำอาวุธกันก่อนดีกว่าครับ
เผาเลยเผาเลย
อ้าว เอาตรงนี้เหรอไม่ขึ้นบนเหรออ๋อโอเคอยู่ข้างล่างก็ได้อ่ะมีของอยู่แล้ว
ฮะหรือว่าจะขึ้น
มีของอยู่แล้วนี่
จริง จะขึ้นทำไมอ่ะ
อยากมันไม่มีไม้ทำโล่อ่ะเธอมีไม้แปรรูปไหมอ่ะ
หมดแล้ว
อ้าวทำโล่ไม่ได้
ทำใช้กี่อันนะ
ประมาณเจ็ดอันมั้ง
งั้นเอาไปเลยนี่ เดี๋ยวเขาเผาประตูแทน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอันเอาประตู
เอาประตูไปเผา
เอ๊ะทำขวานหรือดาบดิ ขวานแล้วกันขวานมัน damage หนักกว่าไปได้โล่แล้วครับ ลงไปอีกรอบดีกว่า
ล่างสุดติดลบอะไรอ่ะยี่สิบสามเลยเหรอ แล้วใต้ล่างมันเป็นยังไงอ่ะ อยากรู้มากเลยอ่ะ
ไปจะไปอีกไหมอะ
ไปอีกอยากรู้ว่าใต้พิภพเรามีอะไรบ้าง เฮ้ยมันเริ่มผุดง่ายขึ้นแล้ว หินอะไรไม่รู้ เฮ้ย
เอ๊ะ
เจอเม็ดเฮ้ย เจออีกแล้ว
อะไรอะ diamond yes
เย
โอ้โหเจอ้เยอะด้วยฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ y ลบห้าสิบเก้าเจอ diamond เป็นกลุ่มเลย โอ้นี่อาจจะเป็นความรู้ใหม่ก็ได้นะเราอาจจะต้องขึ้นไปบอกคุณลุงข้างบนด้วยคุณลุงเขาจะได้เก็บข้อมูลอันนี้ว่าเอ้ยแล้วเราก็เจอ
ว้า ว
obsidian อ่าเขาเรียกว่า bedrock แล้วครับนี่ฮะ
เรียบร้อยนี่เดินตามเขารับรองว่าโชคดี
อืม
รอบแรกนะ
นะนะ
เธอก็เดินตามเขา รอบสองเขาก็ขุด
นะนะ นะนะนะจะมาขวางทำไมเนี่ย
เจอตลอด เดี๋ยวก็โชคดีอีกเดี๋ยวดู เฮ้ยได้เสียงน้ำทางขวา
ไหน เออจริงด้วยจริงด้วยไปดูดิไปดูดิ
บอกแล้วเขาหูดี
ไปดิไปดิ มีน้ำแบบไหลจอกๆเลยอ่ะ
ฮะ
<gasps> เดี๋ยวนะ ทำไมน้ำมันสีแดงอ่ะ
ฮะ เธอไปทางผิด
ใช่เหรอ มันอยู่บนหัวเราเธอ
เฮ้ย เขาได้เสียงอะไรไม่รู้อะ ต้นหัวจริงเหรอ
เนี่ยใกล้ขึ้นเรื่อยๆเลยเนี่ย
ไม่มี อ่ะเธอจะไปไหนก็ไป เขาจะไปทางนี้
นี่ไง เดี๋ยวสิ หาทางออกก่อน โอ้ย นี่มึงนะ
เธอจะไปก็ต้องไป
โอ้ เหมือง
ไหน
ใหญ่มาก เดี๋ยวเขาอุดน้ำก่อน
ว้าย อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
ไหน
ตัวอะไรฟ้าฟ้าลึงวับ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 อ่ะ
แป๊บนึงนึง อุดน้ำก่อนนึง โอเค
เฮ้ย เราต้องทำประตูกลับบ้าน
เฮ้ย เสือฟ้าคือตัวอะไรอ่ะเธอ
ใช่
ปลาหมึกเหรอ เหมือนปลาหมึกเลยอ่ะ ในที่สุดเราก็เจอเหมืองใหญ่กันแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ y ลบห้าสิบสอง นะฮะ เป็นเหมืองที่ใหญ่มาก แล้วก็หน้าตาแปลกประหลาดไปเยอะเลย ผมกับบีได้พอเล่นผ่านๆนะบ้างนะครับ ตอนเล่น speedrun นะฮะ แต่ว่าไม่ได้เจาะลึกว่ามันเป็นยังไงที่นี่มีอะไรบ้าง ปลาหมึกจริงๆด้วยเนี่ย ปลาหมึกเรืองแสง
สุดยอด
เว้ย creeper
แมงกะพรุนทั้งนั้นน่ะ
นี่แน่ ต้ม ปลาหมึกเรืองแสง drop หมึกด้วยครับ เป็นหมึกเรืองแสง
เราเป็นการค้นพบประวัติศาสตร์ เราต้องถ่ายรูป
ประวัติศาสตร์เลยเหรอ
แป๊บนึง ใช่ เราค้นพบอะไรแปลกใหม่ที่ต่างจากที่เราเล่น เพราะฉะนั้นเราต้องถ่ายรูปไว้
ได้ได้ได้
อยู่ไหนอะ
แป๊บแป๊บขุดเหมืองก่อน
ปลาหมึกอยู่ไหนอะ
ตายแล้ว
เอ้าเราจะให้ถ่ายอะไร
ถ่ายเหมืองไงเนี่ย ข้างล่างเนี่ย
จะถ่ายปลาหมึก
ถ่ายเหมืองเอาไว้ <laughs> ปลาหมึกไปก่อน
เหมืองมันมีทุกทุก อี พี
มันไม่เหมือน เธอดูมันแปลกตา เราค้นพบเหมืองใหม่
ไปดูรางรถไฟกัน
เออ ไปไปไป
อยากรู้ว่ามันเหมือนเหมือนที่เราเคยผ่านมาไหม
อุ้ย ไดมอนด์นี่นา
ไหน
โอ้
ขวาเหรอใช่
โห แขุดไดมอนด์
คือเขาเห็นเป็นปกติแล้วไง
ที่คุยว่ะเธอ ที่คุยอ่ะ เจอแล้ว
ไอรอน
มีก้อนเดียวเองเหรอ โอ้ ส่วนใหญ่เจอแบบนี้มักมีแค่ก้อนเดียวเองอ่ะ
โลภนะโลภนะโลภนะ โลภนะ
ไม่ ก็อยากได้ มัน มันน่าจะมีสักสองก้อนอะไรเงี้ย ก้อนเดียวไม่พอใช้หรอก โอ้ กว้างมากเลยอ่ะ
แต่ถ้าถ้าเธอตกลาวาก็คือจบเลยนะ
อ่ะฮะ
เพราะฉะนั้นเธอเอาของมาที่เขาดีกว่า
<laughs> ไม่เอา หนักกว่าเดิมอีก โอ้ซอมบี้ตามเขามาเต็มเลยอ่ะ
รักมันแล้วมี น้ำตา
โอ้ ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
เว้ยเยอะจัง ปืดว้าย พังเลย
โอ
ต้องท้ำ
ลึกนะเนี่ย ดูดิ
ต้องทำแคมป์แล้วล่ะ
ข้างล่างมี diamond หนึ่งก้อน
ว้า
โอ้อุ้ยสองก้อนเลย อุ้ยสามก้อนเลย
ว้า ว้าว
ว้าว
ดีนะเธอถ่ายเป็นก้อน
อะไรอะ คุยกับเขาเหรอ รวยอะเขาอะ
เอาเขาอยากให้อ่ะ
โอ้ย แต่มันไม่มีอะไรอุ้ย เจอ spawn ว่ะ spawn อะไรอะ spawn ซอมบี้ อันนี้ของดีอยู่ อ๋อ แต่ว่าแล้วทำไมซอมบี้เยอะ มันมี spawn ซอมบี้ตรงนี้นะครับ มันก็เลยขึ้นไปหาผมเมื่อกี้เต็มเลยเห็นไหม อืม เข้าใจแล้วแบบนี้นี่เอง เห็นลุงเขาว่านะ มีเรื่องของสมบัติด้วยนะ ซึ่งสมบัติเนี่ย บอกมันอันตรายอ่ะ แต่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ถ้ามีเรื่องของสมบัติอ่ะ อยากรู้เหมือนกันนะมันมีอะไร หุย โอ้ยตกใจ โอ้ย
มันบางคนจิต
แทบช็อก ยิ่งกว่า jump scare อีก
ใจไม่ฟัง
โอ้ โอ้ย นึกว่าจะตายซะแล้ว โอ้ ผลประกอบการตอนนี้นะครับ เราได้แร่มา สามสิบสอง ก้อนนะฮะ ได้แร่มาพอสมควรแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวตายแล้วไม่ได้ของกลับไปนะครับ โอ้ ยังอยู่เหรอฮะ ใช่ใช่ยังอยู่นะ
โดนขัง
คือว่าอยากจะถามหน่อยว่าลงไปเจออะไรกันบ้างไหมอ๋อ หูเยอะเลยฮะ ว่าจะไปหาลุงเสมียนอยู่เนี่ย เอ้ยลุงก็ชื่ออะไรนะ เสมียนใช่ไหม
ใช่เสมียน
เออ ว่าจะไปหาลุงเสมียนอยู่ฮะเหรอ อ๋อเหรอเหรอ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะครับ จะได้เช้า อื
เออ
ม อะ ประประประตูหายไปไหนอะ
ก็เผาไง
ฮะ
ก็เขาบอกเขาเอาไปเผา
เดี๋ยว เธอก็ได้ไหม ก็ได้ไหมอ่ะ ทำไมเธอต้องเอาประตูไปเผาด้วยอ่ะ
ก็เขาจะทำประตู iron เธอเขาขอ iron ที่เผาหน่อย
ยังเผาไม่เสร็จเลยล่ะ
เขาจะได้เขาจะได้ไม่มายุ่งมาย่ามสักกับบ้านเราสักที
ไปหาลุงเสมียนกันเธอ ไปเร็ว จะไปถามลุงเสมียนด้วย <laughs> เธอไอ้นาวเขาก็มีประโยชน์ทำไงอ่ะ เธอไปไล่เขาเขาไม่ให้ของทำไงเนี่ยฮะลุงเสมียนอยู่บ้านไหม
ลุงตายไปแล้ว
เอ้า
ไม่ใช่คนนี้เหรอ
ไม่ใช่ ลุงเสมียนเขาจะมีหมวกด้วยอ่ะ
โดนซอมบี้กัดไปแล้วมั่ง
หมวกอะไร อันนั้นมันไม่ใช่หมวกหรอก มันเป็นหนังสือนะเสมียนมันความจำไม่ค่อยดี แต่ก็แต่ก็เก่งนะ เขาชอบเอาของอะไรก็ไม่รู้มาใส่บนหัวนะ แล้วสิ่งที่พวกนายเห็นมันคือสมุดนะรู้เปล่า อ้าวเหรอฮะ มันไม่ใช่หมวกเหรอครับ มันเป็นสมุด เสมียนมันชอบเอาอะไรมาใส่บนหัว เหรอครับ แล้วเจอลุงเสมียนไหมฮะ เสมียนเหรอ วันนี้ฉันยังไม่เห็นเลยนะ อืม ลุงเสมียนไปไหนเนี่ย ทำไงดีอะ
ปะ นี่ปะ
อะ เอ้า ลุง อ๋ออ๋ออ๋อจอตึงตูจะจึงจอจะจึงดวงยุบมีอะไรกันเหรอ อ๋อ พอดีผมตามหาลุงอยู่นะฮะ มีเรื่องจะมาถามลุงหลายอย่างเลยอ่ะได้สิว่าไง ก็ตอนนี้ผมลงไปในเหมืองใช่ไหมฮะ ผมเจอนี่ด้วยครับ Amethyst Shard โอ้โอ้โอ้แร่นี้เหรอ ตอนนี้ฉันก็รู้สึกว่าได้ยินมามาเหมือนกันนะว่าแร่เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษที่มันแบบมันมีเสียงตุ้ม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 ใช่ไหม ใช่ใช่ผมก็รู้สึกว่าใช่เหมือนกันครับ
ตุ้ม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 
เพราะตอนเหยียบมันจะมีเสียงด้วย ตอนขุดก็จะมีเสียงเหมือนเป็นตัวโน้ตด้วยลุง เออ เอาอีกแล้วขโมยหมวกอ่ะ ขอบคุณนะแหมขอรอบนี้ไม่ขโมยขอบคุณมากเลยนะดีเธออย่าไปขโมยของเขาเลย
ใครขโมย ไม่ได้ขโมยคนละคน
เนี่ย คนเดียวกันเนี่ย
นั่นน่ะ
คนนี้
คนนั้นน่ะไม่มีหมวก
ไม่เมื่อกี้ไม่มีหมวกคู่เลย เอาอย่างนี้นะคือ Amethyst Shard เนี่ยฉันก็ยังไม่รู้ข้อมูลมากเท่าไหร่นะก็เธอลองไปศึกษากันเพิ่มเติมนะแต่ว่าเรื่องที่ฉันเคยบอกไว้นะมันมีชื่อเมืองว่าเมืองโบราณ ที่นั่นเนี่ยมันจะมีสมบัติล้ำค่าที่ให้พวกเธอไปค้นหาได้ด้วยนะของที่ไม่มีที่ไหนแล้วก็หาที่ไหนไม่ได้หาได้ที่เมืองโบราณเท่านั้นอืมแต่นะผมลงไปอ่ะตอนผมลงไปผมเจอนี่ด้วยลุงปกติแล้วอ่ะมันจะอยู่ที่
มีของกินเพียบ
y ศูนย์ใช่ไหมมันก็จะติด bedrock แล้วแต่รอบเนี้ย y มันไปแบบลบหกสิบเลยอ่ะมันมันต่ำมากเลยนะนั่นแหละคือเวอร์ชั่นใหม่แต่ว่ามันอันนั้นมันน่าจะมาสักจุดหนึ่งจุดสิบเจ็ดหรือ หนึ่งจุดสิบแปดเนี่ยนะฉันจำไม่ค่อยได้หรือ หนึ่งจุดสิบหกเนี่ยแหละมันมาตั้งแต่เวอร์ชันนั้นแล้วนะมันรู้สึกว่าถ้าลงไปเนี่ยมันจะเจอหินที่แข็งกว่าหินธรรมดานะมันจะเป็นหินที่อยู่ลึกก็มันจะออกสีดำๆอืมถ้าก้อนดำๆใช่อันนี้ไหมฮะเดี๋ยวนะ นี่ฮะนี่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  อ่ะอ่ะแล้วออกไงเนี่ย มีแต่ปุ่มเข้าไม่มีปุ่มออกโอ้ my god
อ้าว
คนทำประตู มาหวานลามาหวานลา
เดี๋ยวทำให
นี่ทำแล้วทำแล้วเนี่ยลุงอ๋อเออเนี่ยแหละมันเป็นหินชนิดหนึ่งนะมันอยู่มันเหมือนกับหินทั่วไปนะแต่แค่มันแข็งแรงกว่าเพราะมันอยู่ลึกนะ
้
ว่าแต่มีแผนว่าจะทำอะไรกับที่นี่บ้างไหมก็อยากทำฮะก็ว่าจะทำที่ป้องกันให้กับหมู่บ้านก่อนแล้วก็ช่วยกันขยายหมู่บ้านนะครับลุงอืมเป็นเรื่องที่ดีนะถ้าเกิดว่ามันจัดแจงเป็นที่เป็นระเบียบเรียบร้อยเราก็อาจจะทำได้แล้วก็มีอาชีพให้กับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ที่นี่ด้วยนะมันจะช่วยให้พวกเธอเนี่ยมีของใหม่ๆแล้วก็ไม่ต้องไปหาเองสามารถแลกได้กับ เอ็น พี ซี เหล่านั้นน่ะอืมแสดงว่ามีเรื่องที่พวกผมยังไม่ค่อยรู้เยอะเลยนะเนี่ยใช่ใช่นี่นายเคยได้ยินเกี่ยวกับเอ่อ เอ็น พี ซี Blacksmith ไหม เอ็น พี ซี Blacksmith เคยได้ยินอยู่ครับแต่แค่ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันมันมันเป็นยังไงนะฮะก็ถ้าเกิดว่านายมีบ้านเนี่ยกับเขาแล้วก็มีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งตั้งเอาไว้มันจะมี เอ็น พี ซี ที่เดินมาแล้วเขาก็จะกลายร่างเป็น Blacksmith ซึ่ง Blacksmith พวกนั้นเนี่ยก็จะมีของแปลกๆให้กับพวกนายด้วยนะนี่ว่าแต่ไอ้แท่นอันเนี้ยฉันขอได้ไหมฉันชอบมากเลยอ่ะมันเอาไว้วางหนังสือเวลาฉันอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องใหม่ๆอ่ะ
ว้าว
เออก็ได้นะครับถ้าลุงอยากจะเอาไปอ่ะ
ไม่ได้ ไม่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 
ตกใจทำไมอ่ะ
<chuckles> ไม่ให้
ทำไมไม่ให้เขา
มาขอกันได้ไง
ก็เธอไปขโมยมาไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ขโมยทำเอง
ใช่หรอแท่นเนี่ยนะ
ใช้หนังสัตว์
มาดูดิมาดูแท่นเนี่ยนะ
ใช่
เนี่ย
ฮะ แล้วเขาจะไปทำไม เขาเอาขโมยมา เฮ้ย เอามาเอง
เอ๊ะเอ๊ะคือที่บ้านฉันอะนะมันมีแท่นอันนี้อยู่เหมือนกันนะแต่มันหายไปไหนไม่รู้นะเวลาฉันอ่านหนังสือฉันชอบวางเอาไว้แล้วมันอ่านได้ง่ายนะนะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้เป็นของดิฉันเองค่ะ
เหรอเหรอแล้วครับยังไงอะ
ครับ ก็คือใช้ เอ่อ ไม่ต้องมาหลอกถามเลยนะ ฉันรู้ ใช้ไม้ ไม้แบบว่าครึ่งหนึ่งอะ แล้วก็ใช้ ใช้บล็อกสมุดอะ อืม
อ๋ออืมแสดงว่าของเธอจริงๆด้วยแต่ของฉันหายไปไหนไม่รู้อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้าไปได้ไงอะ
ใครอะ ใครเนี่ย butcher นี่
ออกมาได้ไงอะ
รู้เปล่าว่าการทำอาหารเนี่ยมันยากมากเลยนะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรกินและอยากกินเมนูใหม่ๆเนี่ยก็บอกฉันได้เลยนะอ๋อครับครับครับ
ไม่ต้องหรอกพอดีเป็นคนทำอาหารอร่อยนะคะ
<laughs> ไม่เชื่ออะไรต่อเธอมันมีนี่ด้วยอ่ะแบบเป็นหินเนี่ยดูดิ
อะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นรั้วดำอ่ะรั้วดำก็สวยนะเนี่ยดูดิ
อะ จริง
ไปปัก อืม เฮ้ยดูดิเธอดูดิ เธอดูดิเธอ
อืม อืม สวย
เนี่ยถ้าระวังอย่างเงี้ยสวยป่ะดูดิดูดิ
สวยจังเลยเราเนี่ยเกิดมาเฮ้
โอ้ย ดูดินี่ ดูดิ
อืม
เออ
เออเฟี้ยว
เออเฟี้ยวอ่ะ
เฟี้ยวจังเลยคนอะไรวะ
โอ้ยเขาหมายถึงของที่เขาทำ อืมทำรั้วแคบๆก่อนแล้วกันนะครับ แบบนี้เริ่มจากทำรั้วตรงนี้เลย ติดผนังครับติดผนัง ซอมบี้จะได้เข้ายากๆหน่อย
เอออยู่ไหน
เธอทำประตูนี่ไม่ให้เขาได้ไหมอะประตูทางเข้าทางออกอะ
ยังไงอะ
ประตูรั้ว
ประตูหินเหรอ
ประตูไม้ โอเคครับทุกคนถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรอัปเดตใหม่ๆลองคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปดูนะลุงเขาจะได้มีความรู้ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าครับบ๊ายบายครับ
ครับ บ๊ายบาย